รัฐบาลนะคะจะมีการแถลงสิ่งที่ได้ทำมาในรัฐบาลนี้นะคะครบประมาณ 90 วันนะคะในวันที่ 12 ธันวาคมนี้ค่ะแล้วก็รับรองว่าจะมีเรื่องของนโยบายดีๆมาเล่าให้ฟังด้วยนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตอีกนะคะแล้วก็แน่นอนว่าก็จะมีในเรื่องของของขวัญปีใหม่ด้วยว่ารัฐบาลจะมอบของขวัญปีใหม่อย่างไรให้กับพี่น้องประชาชนบ้างนะคะก็ขอรบกวนทุกท่านติดตามนะคะ 12 ธันวาคมนี้ค่ะ
แจ้งข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศค่ะ ล่าสุดนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เปิดเผยนะคะว่า พี่น้องเกษตรกรชาวนารับเงินถึง 2 เด้ง ทั้งเงินดิจิทัลวอลเล็ตทั้งกลุ่มเปราะบางในเฟสที่ 1 ทั้งคนที่จะได้รับสิทธิ์ในส่วนของการกระตุ้นเศรษฐกิจแจกเงินหมื่นเป็นเงินสดในเฟสที่ 2 และพี่น้องประชาชนที่ลงทะเบียนไว้แล้วนะคะ คุณผู้ชมผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐในเฟสที่ 3 แต่ถ้าท่านเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตร และเป็นพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าว 4.61 ล้านครัวเรือนรับสิทธิ์ในการช่วยเหลืออีกเด้งที่ 2 เป็นไร่ละ 1,000 บาท สูงสุดอยู่ที่ 20,000 บาทเลยค่ะคุณผู้ชม วันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้กันค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกคนทั่วประเทศนะคะ นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ออกมาแจ้งชัดก่อนหน้านี้ว่ายินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนา ในส่วนของครม.มีการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนานะคะ โดยทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีการเสนอ แล้วก็มีการอนุมัติไร่ละ 1,000 บาท จากทางครม.ออกมาแล้วว่าไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 10 ไร่ต่อครัวเรือนสูงสุดอยู่ที่ 10,000 บาท เกษตรกรชาวนาจะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินก่อนปีใหม่แน่นอน คาดการณ์ว่าภายในเดือนธันวาคมนี้หรือว่าปลายเดือนธันวาคม 2567 นี้แน่นอนค่ะซึ่งนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะคะชัดว่าในส่วนของพี่น้องเกษตรกรชาวนาคาดว่าจะได้รับเงินใกล้เคียงกับปีที่แล้วในช่วงปลายปี 2567 ซึ่งถ้าหากดำเนินการจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาก็จะมีการแบ่งจ่ายเป็นแต่ละภูมิภาคแต่ละส่วนตามแผนการจ่ายของทางธนาคารธกส.ซึ่งในส่วนของการรับเงินไร่ละ 1,000 บาทนั้นเป็นคนละโครงการกับการแจกเงิน 10,000 บาทผ่านโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ในส่วนของกลุ่มเปราะบางได้รับสิทธิ์ในการแจกเงินหมื่นเป็นเงินสดไปแล้วนะคะส่วนใครที่อยู่ในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุอายุ 60 ปีขึ้นไป ก็จะได้รับเงิน 10,000 บาทในเฟสที่ 2 ก่อนตรุษจีนนี้ภายในเดือนมกราคม 2568 แต่ถ้าหากใครนะคะที่ยังไม่ได้รับการเติมเงินกระตุ้นเศรษฐกิจในเฟสที่ 2 ก็จะไปรับในเฟสที่ 3 ในช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายน 2567 ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ พี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศที่มีการอนุมัติออกมาเงินไร่ละ 1,000 บาทจากทางครม.แล้วเป็นเกษตรกรชาวนาที่ขึ้นทะเบียนไว้ถูกต้องเรียบร้อยกับกรมส่งเสริมการเกษตร และมีการส่งรายชื่อให้กับทางธนาคารธกส.เงินไร่ละ 1,000 บาท พี่น้องเกษตรกรชาวนาก็ถือว่าได้รับเงินถึง 2 เด้งนั่นเองค่ะคุณผู้ชมเอาละค่ะในส่วนของการเดินหน้าแจกเงินในครั้งนี้นะคะนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์แจ้งชัดว่า ก็จะได้รับเงินในส่วนของระยะเวลาใกล้เคียงกันกับปีที่แล้วก็คือช่วงปลายปี 2567 เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศค่ะ และในส่วนของนายกรัฐมนตรีจะมีการแถลงรายละเอียดมอบของขวัญปีใหม่ในวันที่ 12 ธันวาคม 2567 นี้ด้วยเช่นกัน เดี๋ยวเราไปติดตามคลิปกันเลยค่ะ
รัฐบาลนะคะจะมีการแถลงสิ่งที่ได้ทำมาในรัฐบาลนี้นะคะครบประมาณ 90 วันนะคะในวันที่ 12 ธันวาคมนี้ค่ะแล้วก็รับรองว่าจะมีเรื่องของนโยบายดีๆมาเล่าให้ฟังด้วยนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตอีกนะคะแล้วก็แน่นอนว่าก็จะมีในเรื่องของของขวัญปีใหม่ด้วยว่ารัฐบาลจะมอบของขวัญปีใหม่อย่างไรให้กับพี่น้องประชาชนบ้างนะคะก็ขอรบกวนทุกท่านติดตามนะคะ 12 ธันวาคมนี้ค่ะ
และล่าสุดนะคะ ทางธนาคารธกส.ออกมาแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนผ่าน 5 เรื่องที่ต้องดำเนินการก่อนการรับเงินไร่ละ 1,000 บาทด้วย 1 ค่ะ ท่านต้องขึ้นทะเบียนเกษตรกรให้เรียบร้อยกับกรมส่งเสริมการเกษตร ก่อนที่กรมส่งเสริมการเกษตรจะส่งรายชื่อให้กับทางธนาคารธกส.และต้องเป็นเกษตรกรที่มีการแจ้งปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้แล้วเสร็จแล้วก็สมบูรณ์ เพราะว่าทางธนาคารธกส.ไม่สามารถตรวจสอบเช็คสิทธิทะเบียนเกษตรกรให้กับเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวได้ เพราะธกส.จะดำเนินการตามแผนการจ่ายเท่านั้น เพราะฉะนั้นฝากเตือนพี่น้องเกษตรกรนะคะ ใครที่ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรมีการประชาคม แล้วก็ในส่วนของผู้นำชุมชนมีหนังสือยินยอม แล้วก็รับรองให้เรียบร้อยแล้ว อันนั้นคือรอรับการจ่ายเงิน ส่วนใครที่ทะเบียนเกษตรกรไม่สมบูรณ์ ให้ไปติดต่อที่เกษตรอำเภอ ผู้นำชุมชน และในส่วนของการประชาคมมีหนังสือรับรองให้เรียบร้อย เพื่อเตรียมความพร้อมในการรับการโอนเงินค่ะ ส่วนธกส.แจ้งเตือนข้อที่ 2 ก็คือ ชื่อบัญชีสกุล แล้วก็บัญชีเงินฝาก ทะเบียนเกษตรกรต้องตรงกันนะคะ เพื่อยืนยันตัวตนในการรับเงินค่ะ 3 ก็คือกรณีบัญชีไม่เคลื่อนไหวบัญชีถูกอายัดติดต่อด่วนที่ทางธนาคารธกส. 4 หากไม่มีบัญชีเงินฝากกับทางธนาคารธกส.ให้เปิดบัญชีใหม่โอนเงินเฉพาะบัญชีธนาคารธกส.เท่านั้นนะคะ แล้วก็ 5 ค่ะ หากไม่ใช่เกษตรกรหรือว่าตรวจสอบแล้วไม่พบข้อมูลทะเบียนเกษตรกร ให้ไปติดต่อที่เกษตรอำเภอหรือว่าสำนักงานพาณิชย์จังหวัดค่ะคุณผู้ชม เอาละค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝาก พี่น้องเกษตรกรชาวนารับเงินถึง 2 เด้ง ใครได้รับแล้วเฟส1เฟส2กำลังจะมาแล้วก็เฟส3กำลังจะเดินหน้านะคะ ก็ร่วมแสดงความยินดีด้วย แต่ที่แน่ๆค่ะ ไร่ละ 1,000 บาทมาก่อนแน่นอน นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ